ปฏิรูปศาสนาฝ่ายโปรเตสแตนต์ คือขบวนการการปฏิรูปศาสนาที่เริ่มโดยมาร์ติน ลูเทอร์ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อแก้ไขความเสื่อมโทรมของคริสตจักรโรมันคาทอลิกและสถาบันสันตะปาปา มาเสร็จสิ้นลงด้วยสนธิสัญญาสันติภาพเวสต์ฟาเลีย การพัฒนาของเทคโนโลยีการพิมพ์แบบเรียงพิมพ์ ทำให้มีการแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาต่างๆ และตีพิมพ์อย่างแพร่หลาย ซึ่งทำให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสศึกษาคัมภีร์ไบเบิลได้ด้วยตนเอง และไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังบาทหลวงบิชอปหรือสภาสังคายนาที่จะวินิจฉัยวางหลักการอย่างไรก็ต้องยอม ในสภาสังคายนาแห่งคอนสแตนซ์ คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ภายในการนำของจักรพรรดิซิกิสมุนด์ เปิดเผยหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่าเอกสารบรรณาการของคอนสแตนตินเป็นเอกสารปลอมที่สถาบันสันตะปาปาจัดทำขึ้นในศตวรรษที่แปด ทำให้อำนาจของคริสตจักรยิ่งเสื่อมและสูญเสียความนิยม มีกลุ่มคนเช่น จอห์น ไวคลิฟ จอห์น ฮุส และเวสเซล โจมตีคริสตจักรจากภายในเพื่อรื้อฟื้นให้คริสตจักรกลับเป็นผู้เผยแพร่คำสั่งสอนที่แท้จริง ซึ่งถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่มีผลทำให้คนในยุโรปในศตวรรษที่สิบห้า กล้าก้าวออกมาจากความงมงายของคำสอนที่แหลกเหลวและเคร่งครัดในยุคกลาง ตลอดจนการทำลายบทบาทของคริสตจักรในฐานะอุปสรรคสำคัญของความก้าวหน้าทางด้านศิลปวิทยาการและความคิดที่มีเหตุผล ผลงานวิทยานิพนธ์ เทวนคร ของออกัสตินแห่งฮิปโป ที่เป็นแรงบันดาลใจในหมู่นักปฏิรูปขบวนการฮุสไซต์ กลุ่มผู้ติดตามจอห์น ฮุส ได้เสนอให้ฆราวาสมีสิทธิเช่นเดียวกับสงฆ์ในพิธีรับศีลมหาสนิท ที่จะรับทั้งขนมปังและเหล้า โดยในสมัยนั้นฆราวาสจะรับได้เพียงขนมปังและน้ำเท่านั้น ซึ่งเบื้องหลังคือการกดดันให้สถาบันสันตะปาปาและคณะกรรมาธิการศาสนา ยอมรับว่าทั้งบรรพชิตและฆราวาสนั้นเท่าเทียมกัน และพระคัมภีร์เท่านั้นที่มีอำนาจสูงสุดในศาสนกิจ ขบวนการลอลาร์ดของจอห์น ไวคลิฟ ที่เน้นการปรับปรุงศาสนาให้เข้ากับความต้องการของสามัญชน เน้นการเทศนาสั่งสอนมากกว่าการรับศีล ต่อต้านการสารภาพบาป การสวดมนต์ให้แก่ผู้สิ้นชีวิตแล้ว การเดินทางไปจาริกแสวงบุญ การเชื่อเครื่องรางของขลัง และเริ่มมีการใช้คัมภีร์ไบเบิลที่แปลเป็นภาษาพื้นเมือง เพื่อให้ชาวบ้านได้ศึกษาพระคัมภีร์ด้วยตัวเอง แทนการพึ่งพิงพระที่ใช้คัมภีร์ภาษาละติน โดยขบวนการลอลาร์ดนี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับการปฏิรูปศาสนาระยะแรกภายใต้มาร์ติน ลูเทอร์ เกิดการปฏิรูปศาสนาไปทั่วยุโรป โดยแบ่งออกเป็นนิกายโปรเตสแตนต์และโรมันคาทอลิก การปฏิรูปภายในนิกายโรมันคาทอลิก เช่น เกิดคณะเยซูอิต ที่เน้นการศึกษาวิทยาการใหม่เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสภาสังคายนาแห่งเทรนต์ ซึ่งต้องการแก้ไขข้อติเตียนของขบวนการปฏิรูปศาสนาฝ่ายโปรเตสแตนต์ แต่ยังเชื่อว่าสิทธิอำนาจมาจากคัมภีร์และขนบธรรมเนียมต่างๆ ที่คริสตจักรได้รับสืบทอดมาจากเปโตร และยอมรับอำนาจของสันตะปาปาว่ายังมีอยู่ ผลการปฏิรูปนิกายโรมันคาทอลิกทำให้สามารถป้องกันการขยายตัวความนิยมในนิกายโปรเตสแตนต์อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าสันตะปาปาต้องเสียอำนาจในยุโรปไปมาก แต่ก็ยังสามารถรักษาอิทธิพลทางจิตใจเหนือประชากรจำนวนมากของโลกตะวันตกไว้ได้ และสามารถฟื้นฟูความศักดิ์สิทธิ์ของโรมได้จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นพบว่า ขบวนการปฏิรูปศาสนาได้มีการเริ่มมาจากความไม่พอใจของสงฆ์ที่มีธรรมะ และสามัญชนที่ผิดหวังในสถาบันศาสนา ประกอบกับมีการผันแปรทางการเมือง ทัศนคติ ทำให้ผู้ที่ปรารถนาจะแก้ไขความเสื่อมในศาสนากล้าที่จะประกาศตนออกจากนิกายเดิม โดยไม่ต้องหวาดกลัวต่อชะตากรรมแบบลอยแพของสังคมในยุคกลางอีกต่อไป การปฏิรูปศาสนาได้ทำให้พวกที่ไม่ต้องการระเบียบแบบแผน และพวกที่มีความคิดเห็นรุนแรงทางศาสนาก่อการจลาจลวุ่นวายขึ้น เรียกว่า กบฏชาวนา ในปีคริสตศักราช ห หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โบฮีเมียมีทั้งกลุ่มอัศวินต่อสู้กับเจ้านายของตน และพวกชาวนาที่ก่อการปฏิวัติต่อเจ้าของที่ โดยต่างยื่นข้อเสนอเรียกร้องสิทธิของตน และกำหนดกฎเกณฑ์เอาตามใจชอบ บ้างก็ขอเสรีภาพในการถือศาสนา ดังนั้นลูเทอร์จึงได้ลุกขึ้นมาสอนให้ประชาชนเคารพประมุขและกฎหมายของรัฐ และต่อต้านการจลาจล โดยถือว่าประมุขของรัฐมีอำนาจอันชอบธรรมในสายตาของศาสนา
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า